ตอนเขาวงพระจันทร์ ฉันเป็นคนแก่ทะเล้น ไม่ใคร่จะเดินทางตรง จะเล่าเรื่องเขาวงพระจันทร์ ก็แอบเอาอะไรต่อมิอะไร มาแทรกเสียหลายวัน ลูกหลานรำคาญไหมจ๊ะ ถ้ารำคาญก็ไม่ต้องแก้อารมณ์ ปล่อยให้มันรำคาญไป และก็คิดเสียด้วยว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง เพียงแต่ตาฤาษีหัวล้าน เล่านิทาน ยังเอาเที่ยงไม่ได้ แกว่าแกจะพูดตรงนี้ แกก็ไพร่เอาอะไรมาว่าแทน เสียเป็นคุ้งเป็นแคว เสียเวลามานั่งฟังไปตั้งหลายวัน โลกนี้แม้แต่อารมณ์ก็หาเที่ยงไม่ได้ อย่างนี้จะเอาวัตถุที่ไหนมาเที่ยง อย่าบูชาความไม่เที่ยงเลย คิดไว้อย่างนี้ จะคิดได้นาน จำได้นาน หรือคิดแล้วลืมเลยก็ช่าง คิดไว้เสมอเสมอเถอะ ทันศาสนาพระศรีอานแน่ ทีนี้มาว่ากันเรื่องเขาวงพระจันทร์ เมื่อผ่านแดนวัดเขาสะพานนาคเข้าไปแล้ว ก็ขึ้นยอดเขา ทางมันไม่ไกลเลย ฉันไต่เดาะเดาะแดะแดะ ตามภาษาลิงปลอมขึ้นไปดู มันนานน่าดู แต่ไม่มีใครบ่น เมื่อถึงยอดเขาก็ทำตามเดิม อย่าอธิบายเลย ท่านก็บอกว่า ตรงนี้เมื่อฉันธุดงค์มาครั้งแรก ขอเห็นสิ่งอัศจรรย์ ฉันพบพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ ท่านชี้สถานที่ให้ดู และในการต่อมา ท่านสร้างมณฑปครอบไว้ และสร้างบันไดขึ้นเขาไว้ ปรากฏมีอยู่ในปัจจุบัน ถึงเวลากลางคืนก็พิสูจน์ตามเดิม ฉันไม่ได้พูดอะไรมาก พวกฤาษีทั้งหลายที่ติดตามท่าน ต่างก็พบเหมือนกัน คือปรากฏเห็นพระพุทธปาฏิหาริย์ในเวลาค่ำ มีแสงดาวปรากฏ3ดวงขนาดใหญ่ ทั้งหลับตา เห็นทั้งหลับตาและลืมตา พอรุ่งเช้า ท่านก็แนะนำว่า การนับถือพระพุทธศาสนา พวกเธออย่าติดเนื้อหนังและวัตถุ การที่ฉันพาพวกเธอมาธุดงค์ ไม่ใช่ให้มาติดสถานที่ คือเวลาจะเอาบุญ ก็ต้องไปพระบาท ไปพระฉาย มาเขาวง ไปพระแท่นดงรัง ศิลาอาสน์เป็นต้น บุญจริงอยู่ที่ตัวปฏิบัติ อยู่วัด เราทำดีได้ ที่พามาก็เพื่อให้เห็นความมหัศจรรย์ของพระพุทธบารมี แต่ถ้าว่าไม่ได้ตั้งใจให้ติดสถานที่ จงรักพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติตาม ทาน ศีล ภาวนา 3 อย่างให้ครบ อารมณ์ ซื่อถือความจริง คือไม่คดโกง ไม่คดไม่โกง ความจริงยอมรับว่าสิ่งที่เกิดมี มันเก่า แก่ คร่ำคร่าจริง มันเปลี่ยนแปลงจริง มันมีอันที่จะสลายตัวในที่สุดจริง เท่านี้พอแล้ว พอดีที่เกิดมาในพระพุทธศาสนา ไม่ต้องตะเกียกตะกายมาก ต่อมาท่านก็พาเดินชมบริเวณ ท่านพาไปทางด้านตะวันตกของเขา ท่านชี้สถานที่ที่หนึ่งให้ดู ท่านบอกว่า ตรงนี้ฉันเคยพบฤาษีคนนุ่งขาวห่มขาว นั่งภาวนาอยู่คนเดียวตรงนี้ แกปลูกศาลาเล็กๆอยู่คนเดียว ถามท่านว่านานหรือยัง ท่านบอกว่า ก่อนพวกเธอบวช20 ปี ถามท่านว่าท่านคุยกับฤาษีองค์นั้นหรือเปล่า ท่านบอกว่าคุย ได้ความว่าเป็นฤาษีผีมานั่งดักทางท่านอยู่ และบอกว่าที่ตรงนี้คือยอดเขามีพระบรมสารีริกธาตุ ท่านจึงอธิษฐานถาม ก็ปรากฏเป็นพระพุทธปาฏิหาริย์ตามที่พวกเธอเห็นแล้วเมื่อคืนนี้ ฉันจึงสร้างมณฑปทับที่ที่เห็นพระบรมธาตุปรากฏขึ้นมา ท่านพาเดินต่อไปไม่ไกลนัก ท่านบอกว่า ตรงนี้ฉันพบชีในการมาคราวเดียวกัน แม่ชีอยู่คนเดียว มีศาลาเล็กๆ หลังหนึ่งเป็นที่อาศัย ท่านฤาษีธุดงค์องค์หนึ่ง ถามท่านว่า แม่ชีผีหรือคนขอรับ ท่านยิ้มแล้วตอบว่าชีผี แต่แกทำเป็นคนเราๆนี้เอง แบบฤาษี อีกท่านหนึ่งถามว่า นางสาววงพระจันทร์ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่า ถ้าใช่ก็คงไม่ใช่ลูกสาวท่านท้าวกกขนาก คงเป็นเทวดาผู้หญิงที่มีอานุภาพมาก เมื่อท่านพบเป็นแม่ชี ประมาณตามรูปเทียบอายุคนปัจจุบัน อายุประมาณอายุ 30 ปี แกนั่งอยู่คนเดียว ฉันเดินผ่านฤาษีผีมาแล้ว ก็พบแม่ชีผีเข้า แม่ชีมีลีลาไม่เหมือนท่านฤาษี ท่านฤาษีมีแต่แนะนำว่าเป็นพระบรมธาตุ และแนะนำวิธีปฏิบัติธรรม และทราบว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิ แล้วบอกด้วยว่าท่าน หมายถึงหลวงพ่อปานอายุ 40 ปี กรรมฐานได้เท่าไร จะไม่ได้ดีเกินกว่านั้นอีก ถามท่านว่าขณะนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ ท่านบอกว่าฉันเกือบ 40 ปีแล้ว ขาดอยู่ปีหรือ2 ปีเท่านั้น ท่านเล่าต่อไปว่า เมื่อพบแม่ชีแล้ว แม่ชีก็นิมนต์ท่านนั่งบนศาลา ท่านบอกว่าอยากจะเดินชมสถานที่ แม่ชีรับอาสาเป็นมัคคุเทศก์คนนำทาง เดินไปประมาณ10 วา ก็พบบ่อน้ำบ่อหนึ่ง มีน้ำใสสะอาดมาก แม่ชีบอกว่า น้ำบ่อนี้เป็นน้ำทิพย์ ใครได้กินแม้แต่อึกเดียว ก็จะไม่ตายตลอดกาล ร่างกายจะทรงความหนุ่มสาวขึ้นมาทันที คนที่ตายแล้วไม่นานเกินไป คือถ้ายังไม่เน่า เอาน้ำนี้ไปรด จะฟื้นคืนชีพทันที ว่าแล้วแม่ชีก็จับแมวมาหนึ่งตัว แกเอาหัวแมวฟาดหิน เจ้าแมวตัวนั้นตายสนิท เมื่อพิสูจน์ด้วยกันทั้งสอง ท่านว่าตายแน่แล้ว ก็เอาแมวโยนลงไปในบ่อ เจ้าแมวตัวนั้น พอตัวกระทบน้ำก็กลับฟื้น วิ่งอ้าว จุดจุดจุด แม่ชีถามท่านว่าดีไหม ท่านตอบว่าดี แล้วชีก็พาไปพบน้ำอีกบ่อหนึ่ง ใสสะอาดมากเหมือนกัน ห่างกันไม่ไกล ไม่เกิน10 วา ท่านชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงนี้ แม่ชีอธิบายว่าน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำตาทิพย์ เมื่อทาตาแล้วเห็นอะไรได้ทุกอย่างตามต้องการ แล้วชีก็เอาน้ำมานิดหนึ่ง ให้ท่านทาตา ท่านถามว่า ต้องการเห็นอะไร ท่านบอกว่าต้องการเห็นปลาไหลใต้ดิน แม่ชีบอกว่านึกเอา แล้วเอาน้ำแตะตาแบบล้างหน้า ไม่ใช่ต้องหยอดเข้าไปที่ในลูกตา ท่านมองเห็นปลาไหลใต้ดินจริงๆ และต้องการเห็นอะไรก็ได้ ดูมาทางวัดก็เห็นหมด ใครทำอะไรเวลานั้น เห็นและจำได้ เมื่อกลับมาวัดฉันถาม เขารับตามความจริงทุกอย่าง นอกจากตาดีแล้ว เอาทาหู หูก็ดีเสียอีก ถามท่านว่าหลวงพ่อเก็บไว้บ้างหรือเปล่าครับ ท่านยิ้ม แล้วบอกว่าเรื่องของฉัน พวกเธออย่าสนใจ ตั้งใจทำความดีต่อไปดีกว่า ท่านไม่ตอบตรงๆ เข้าใจว่าคงได้ไว้ถึงโกหกอะไรไม่ได้เลย ท่านเล่าต่อไปว่า เมื่อแม่ชีจะให้น้ำทิพย์ ท่านไม่ยอมรับน้ำทิพย์บ่อแรก แม่ชีถามว่า ทำไมไม่เอา มันไม่แก่ไม่ตายดีนะ ท่านบอกว่าไม่ต้องการตามนั้น และไม่อยากได้น้ำทิพย์แบบไม่แก่ไม่ตาย ตลอดจนตายแล้วทำให้ฟื้นก็ไม่ต้องการ แม่ชีพูดว่า พระบ้าอะไรอย่างนี้ พบของดีแล้วไม่เอา ท่านก็เลยตอบว่า ชีนั่นแหละบ้า จะพยายามฝืนกฎธรรมดา เป็นการถ่วงคนและสัตว์ให้ทุกข์ตลอดกาล ด้วยไม่รู้จักตาย แม่ชี เมื่อถูกสอกกลับ แทนที่แกจะโกรธ แกกลับยิ้มยกมือไหว้ บอกว่าเห็นพระมานานแล้ว เพิ่งพบพระแท้วันนี้เอง ผีก็มีลูกยอ ใครว่าลูกยอมีแต่เมืองคนหรือ เมืองผียังมีเลย ท่านพูดเรื่องน้ำทิพย์บ่อเดียว อีกบ่อท่านไม่พูด คนที่ไปคนที่สนใจมากที่สุดก็คือ พระเขียนแกใกล้จะตาย แต่ไม่ใช่เอาไปแก้ไม่ให้ตาย แกอยากได้เอาไปให้ญาติโยมแก คงจะอยากเล่นโปก็ไม่ทราบ ด้วยเมื่อมองอะไรที่ไหนก็เห็น โปก็ต้องมองเห็นลิ้นที่จะแทงให้ได้เงิน ท่านอาจจะคิดอย่างนั้น พอท่านพูดลอยๆว่า เขียนเอ๋ย เรื่องเล่นโปเป็นกรรมชั่วนะลูกนะ เราควรช่วยพ่อแม่ด้วยให้ทำความดี ไม่ใช่จะมาขอน้ำทิพย์เทวดาไปให้พ่อแม่เล่นโป จะลงนรกนะลูก เพราะเป็นการปล้นทรัพย์สินชาวบ้านโดยเจตนา เป็นอทินนาทานตรงเพงทีเดียว พระเขียนอายเกือบตาย เรื่องกิเลสมันไม่ย่อย ตัวจะตายอยู่แล้วไม่ห่วงตัว มันแกล้งสอนให้ห่วงพ่อห่วงแม่ มันแน่จริงๆ อ่านเป็นธรรมทาน พรหมยาเด็กวัดท่าซุง จากหนังสือประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท หน้า 97 ถึง 99 ติดตามตอนใหม่ได้ในโอกาสหน้า ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะคะ